น้อม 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 น้อมไปที่หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ย้อนไปถึงสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิ พระพุทธเจ้าองค์แรกของโลก ขออัญเชิญ เทวดาเทพพรหม โอปาติกะทั้งหลาย ทุกภพทุกภูมิที่อยู่ในบริเวณถ้ำเย็นแห่งนี้ และใกล้เคียงและถ้ำทุกถ้ำที่วัดถ้ำเมืองนะ และใกล้เคียง วิญญาณเร่ร่อน โอปาติกะทั้งหมดทั้งมวล ขออัญเชิญ มาร่วมสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิ เพื่อเพิ่มกำลัง เพื่ออัปเดตภพภูมิของตัวเอง ให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวลีจะมหาเทลัง อะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวลีจะมหาเทลัง อะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะรัง คันธัง สีวะลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะสังฆะปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะรัง คันธัง สีวะลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะสังฆะปูเชมิ <coughs> นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะรัง คันธัง สีวะลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะสังฆะปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะรัง คันธัง สีวะลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธะธัมมะสังฆะปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะรัง คันธัง สีวะลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธะธัมมะสังฆะปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะรัง คันธัง สีวะลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธะธัมมะสังฆะปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะรัง คันธัง สีวะลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธะ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วารัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธะ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วารัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธะ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วารัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธะ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วารัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วารัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ น้อมไปที่หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ย้อนไปถึงสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิพระพุทธเจ้าองค์แรกของโลกจนถึงองค์ปัจจุบัน น้อมไปที่พระธรรมคำสั่งสอน น้อมไปที่พระอรหันต์องค์แรกของโลกจนถึงองค์ปัจจุบันและท่านที่จะมาสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในอนาคต น้อมไปที่กระแสอานุภาพของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าองค์แรกของโลกจนถึงองค์ปัจจุบัน น้อมไปที่กระแสบารมีของพระโพธิสัตว์ ที่ท่านกำลังบำเพ็ญเพียรสร้างบารมีกันอยู่ ทุกๆพระองค์ น้อมไปที่กระแสบารมีของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ กระแสอานุภาพ กระแสบารมี กระแสพลังงานทั้งหมดดังที่ได้กล่าวเมื่อกี้ข้างต้น ให้นึกเป็นวิมานแก้วล่องลอยมาจากอากาศ มาครอบคลุมตัวเรา ก็คือเป็นการดึงพลังงานของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระปัจเจก พระโพธิสัตว์ของหลวงปู่ดู ของหลวงตาม้า มาครอบคลุมตัวเรา ซึ่งเป็นกระแสอานุภาพ กระแสพลังงาน อันมหาศาล น้อมนะฮะ ให้นึกเป็นวิมานแก้วล่องลอยมาจากอากาศมาครอบคลุมตัวเรา แล้วแผ่ส่งไป แผ่ส่งไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติ แผ่ส่งไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของพ่อแม่ปู่ย่าตายายทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติ แผ่ส่งไปให้แก่เพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่ส่งไปให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันทั้งหมดทั้งมวล ทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติ แผ่ส่งไปให้แก่ท่านรัตนมณีนาคีเทวีนาคราช ท่านอนันตนาคราช ซึ่งดูแลอยู่ ณ บริเวณถ้ำเย็น และทุกภพทุกภูมิที่อยู่บริเวณถ้ำเย็นและใกล้เคียง แผ่ส่งไปกับอบายภูมิ ขุมนรก โอปปาติกะทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi. Dhammaṃ adhiṭṭhāmi. Saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. สาธุ สาธุ สาธุ